ต่อมานะคะ
두 번째 그리 м
อันนี้อีกห้าข้อเหมือนกันนะ
일 번
ไม่สิ
ข้อที่สองนะคะ รูปที่สองนะ
일 번 책상 위에 지갑이 있어요?
นี่책상 위에 지갑이 เอ้าไม่ใช่지갑이ตัวนี้ <laughs> 아니요 책 책장이 가방
เอาใหม่ตัวบ่งชี้สถานที่ตัวบ่งชี้อะไรใส่ให้ครบนะ
책상에 가방이 없어요
ถามอะไรโจทย์ไป <laughs> เอาใหม่ฟังฟังโจทย์ใหม่นะ เอาใหม่นะ โจทย์ถามอะไร เอาใหม่นะ ฟังดีๆนะ
네, 다시 일 번 책상 위에 지갑이 있어요?
เขาถามชีกลับนะ
อ๋อ 책 책상 위에 아니요 책상 위에 지갑이 없어요
ต้องถามชีกลับนะ ไม่ใช่คาบัง ถ้าถ้าตอบคาบังเราต้องตอบเน่
지갑.
ผิดเลยนะเนี่ย
อันนี้มันเป็นชีกลับเราเลยต้องตอบอานิวชีกลับแปลว่าอะไรคะ
ค่ะ 지갑 กระเป๋าสตางค์ค่ะ
สตางค์ในรูปนี้ไม่มีกระเป๋าสตางค์เนาะนะคะ แต่ถ้าตอบกระเป๋า
อ่ามีแต่กระเป๋าดินสอ
นะกระเป๋าดินสอก็มีนะนะคะโอเคเนาะแต่กระเป๋าตังค์ไม่มีนะโอเคนะต่อมานะคะ
이 번 무엇이 책 오른쪽에 있어요?
อืมโอเค책 오른쪽에 있어요. 다시
네, 다시 이 번 무엇이 책 오른쪽에 있어요?
책 오른쪽 있어요. 책 오른쪽 있어요. 뭐มีอะไรมีดินสอค่ะ
อืม
โอเรนจก
เอาใหม่ ลองลองฟังแปลแปลคำถามให้ครูฟังก่อนได้ไหมหรือพูดอีกทีได้ไหมคำถามถามว่าอะไร
เหมือนประมาณถามว่าถ้าฟังไม่ผิดก็จะถามว่ามีอะไรอ๋อ
ไม่ถูกเอานะเอาใหม่นะลองฟังใหม่นะลองฟังดีๆตอนนี้ยังสับสนเรื่องมีกับอยู่นะครูทบทวนให้ก่อนนะอ่ะใบ้
다 시
อ๋ออ๋อ
ให้ก่อนนะ อ่ะทบทวนก่อนนะโครงสร้างมีคำนามอะไรสักอย่างโครงสร้างเป็นอะไรคะ
โครงสร้างนามอีกาอิโซโยค่ะ
อีกาอิตานะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังว่าข้างหลังมันลงท้ายด้วย
เอออีกาอิตา
กาอิสตอโยอิตาหรือเปล่านะแล้วถ้าอยู่ที่ไหนล่ะโครงสร้างเป็นยังไงคะ
เป็นคำนามเออิตาออปตาค่ะ
จะออกตาได้ไง <laughs> เรามีอยู่อยู่นะ
ฮะ อ๋ออ๋อมีอยู่ <laughs> คำคำนามเออิตา
ตา เลยนะ มันตรงข้ามเลยนะ ออบตานี่ไปอีกอันนึงเลยนะออบตาไม่มีไม่อยู่เลยนะนะคะไปอีกอันเลยนะคงตรงข้ามกัน
เออิตา
เราต้อง
อ๋อ
มันมีตัว
คำนามอีกา
โอเคไหม
อิตานี่ก็คือมีอยู่
มีมีเฉยๆเอาใหม่อ่ะเอา
โอ้มีเฉย
ไปอ่ะอันนี้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวได้แต่งประโยคอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ ที่แต่ง
โอ้เพิ่งเลิกงานมาค่ะเพิ่งเลิกงานมาอาจจะเบลอนิดนึง
<laughs> เตรียมเลย <laughs> ได้แต่งอีกรอบหนึ่งนะอาทิตย์นี้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> นะคะอ่ะอีกาอิตามีนะ
<chuckles>
อีกาอิตามี เออิตาอยู่ที่มันจะมีตัวบ่งชี้สถานที่ เอ โอเคไหมนะคะ
อ่าอยู่ที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังดีๆว่าโจทย์เขาลงท้ายด้วยอีกาอิตาหรือเออิตาลอง
คำถามคำถามแต่แต่ละคำถามของคุณครูรบกวนขอสองรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ 다 두 번 씩
ค่ะ
아, 이, 어떤, 어떤,
음, 아까 이 번
이 번, 이 번 다시, 오케이. 이 번. 무엇이 책 오른쪽에 있어요?
두 번씩
다시. 무엇이 책 오른쪽에 있어요?
오른쪽에 있어요แปลว่าอยู่ที่
อยู่ที่อ่ะ
อันเนี้ย
แล้วประธานล่ะ
โอรินจกมูออชี
ประธาน วัวชี
무엇 이
มูออชีเป็นประธาน
วัวชี ประธานวัวชีเช็คโอรึนโจเกอิ
쪽 에 있어 요?
ซอ แปลว่าอะไรคะประโยคนี้
แปลว่ามีอะไรที่อยู่ทางด้านขวาของเอ้ยไม่ใช่อ่าไม่ใช่มีอะไรไม่ใช่อยู่เขาบอกว่าอยู่ที่
ใช่เหรอไม่มี อยู่ที่ประธานเอาใหม่ค่ะเริ่มจากประธานทุกครั้งแปลประธานก่อนประธานอะ
มูออชีประธาน
อะไร
무엇 이
อ่ะ
อะไร
กิริยา
อีอิโซโยอิโซโย
เออิตาแปลว่า
อยู่ที่
อยู่ที่อะไรอยู่ที่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่โอรึนจกขบังเอ้ยโอรึนแช็กโอรึนจก
เช็คโอเรนจบแปลว่า
แช็กโอรินจกก็อยู่ที่ข้างขวาของหนังสือ
ต้องเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าอะไรอยู่ที่ข้างขวาของหนังสือ
อ่าอะไรอยู่ที่ข้างขวาของหนังสือก็จะมีไล่ไปตั้งแต่กระเป๋าเลยหนูเอากระเป๋านะหนูตอบกระเป๋านะคะ
ได้ค่ะได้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 
หนูก็จะบอกว่า
ได้หมดเลย
อ๋อ
กระเป๋าอยู่ที่ข้างขวาของหนังสือ
แท็ก แท็กแท็กเอแท็กเอ
โจทย์ถามว่าอยู่ที่นะตั้งสติดีๆนะถามว่าอะไรอยู่ที่ข้างขวาของหนังสือเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราก็ต้องตอบว่าเราจะตอบกระเป๋าถูกไหมคำตอบก็ต้องเป็นกระเป๋าอยู่ที่
อ่ะ อ๋อ
ข้างขวาของหนังสือถูกไหม
ต้องเรา เราต้องบอกว่าคาบังเง
กระเป๋าเป็นสถานที่เหรอกระเป๋าทำหน้าที่อะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราเราเราต้องเอาสถานที่ขึ้นก่อนเนาะลืม
มันต้องเอาประธานขึ้นก่อน
เราก็ เอาประธาน
นี่คือประธานของประโยค อะไรอยู่ที่ข้างขวาของหนังสือ 무엇이 책 오른쪽에 있어요 เวลาเราตอบเราก็แค่เปลี่ยนคำว่า 무엇 เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบก็ได้แล้วนะ ใช่ไหม เราไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างอะไรเลยนะ
คาบางงี
เปลี่ยนรูปคำถามให้เป็นรูปประโยคบอกเล่า เปลี่ยนแค่นี้ได้คำตอบแล้วนะ ใช่ไหมอ่ะ
คาบางงี
คาบาง
คาบางงีแช็กซังเออิซอโยอย่างนี้ไหมคะ
แตกต่างมาจากไหนอีกไม่
อุ้ย <laughs> ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดเดี๋ยวเอาใหม่นะ
ถามแช็กโอรินโจ
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ใช่ไม่
ถามแช็กโอเรนโจไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ
คา
ลอกมาได้เลยนะ
คาบา คาบางงีแช็กโอรึนโจกีอิซอโย
โอเรนโจเก
쪽 에 에
เอออีโอโอรึนโจเกตหนูไปอีได้ยังไงขอโทษค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเรียบเรียงใหม่เอาอีกรอบนึงคาบางอีโอรึนโจเก
ยังยัง
อิซอ
หนังสือก่อนหนังสือก่อน ข้างขวา
อ๋อหนังสือก่อน
ข้างขวาของหนังสือไม่ใช่ข้างขวาของกระเป๋าไม่ใช่คาบังโอเรนโจคาบางงี้เช็คโอเรนโจเก
คาบังเช็คโอรึนโจเกอิซอโย
คาบังงี้
이 책 오른 쪽 에 있 어 요.
오 른 쪽에 있 어요 ตรงตัวเลยก็เป็นกระเป๋านี่คือประธานนะคะ อยู่ที่ข้างขวาของหนังสือนะคะ ก็แค่เปลี่ยน무엇เป็น
มันมามันมาตรงตรงข้างขวาของหนังสือนี่แหละค่ะ
เราไม่ได้ติดข้างขวาของหนังสือหรอกครูว่าเราติดอยู่กับมากกว่า <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวนะจะข้างขวาข้างซ้ายไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหานะน่าจะเป็นปัญหาที่เราสับสนมีกับอยู่มากกว่านะคะอันนี้นะอีกาอิตานะคะกับเออิตาแยกดีๆเนาะนะคะเมื่อกี้ยัง
<laughs> โอ้วันนี้วันนี้ปวดกรามมากเลยค่ะคุณครู
เออ ไม่มี ตอนนี้มีไม่มียังสับสนอยู่เลย
คือตลกตัวเองมาก
<laughs> ไม่ใช่แค่มีกับอยู่เนาะมีกับไม่มียังสับสนอยู่เลยนะโอเคเนาะอ่านะคะอ่ะโอเคนะผ่านแล้วนะอ่ะมีกับอยู่ดีๆดูโครงสร้างดีๆอีกาอิตาหรือเออิตาแล้วถ้า
อืม เดี๋ยวเอาเมื่อกี้ขออีกรอบนะคะคาบังคาบังงีคาบังงีคาบังงีแท็กใช่ไหมคะแท็กโอรินจกโอรินจกโอรินจุเกอิซอโย
อ่ะได้ ต้องค่ะ
아,
ถูกต้องไหมคะ
ต้องค่ะ
ต้องค่ะ 가방이 책 오른쪽에 있어.
ต้อง
ทีนี้แนนจะทำท่าพูดเร็วๆนะคะ
อืม
คาบางีเช็คคาบางีเช็คอืรุน <chuckles>
ยัง
오른 오 른
โอ
가방
ไป
가방이
ไป
책 오른쪽에 있어요
쪽 ครับ
โอเค โอรึนจกไปลองไปฝึกเสียงออกเสียงโอรึนจกหน่อยนะ
오른 쪽
โอรึนจกไม่ใช่อะไรค่ะคุณครูเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเริ่มแบบว่าสอบมาเกาหลี
นะ
อี พี เอส น่ะแนนเข้าใจว่าโอเรนจกโอเรนจกตลอดเลยพอมาโอรึนจกเลยลิ้นพันกันเลยค่ะ
ไปไปเอาเวนจกกับโอรึนจกมาผสมกันแน่เลยเนาะนะคะ
쪽
ใช่ต้องใช่แน่
เนาะอันนี้อันนี้โอรึนจกนะโอรึนจกนะคะ
ๆเวนจก โอรึนจก
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเรนนะนะคะโอเรนจีอะมีโอเรนจีมีแต่แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับโอเรนจกนะนะคะน่าจะไปเอาโอเรนจกกับเวนจกมาผสมกัน
ค่ะ ค่ะ เวนจกอืม
โอเรนจกนะโอเรนจกโอเคนะคะ
ค่ะ
ต่อมาข้อที่สามนะคะ
삼
แล้วก็
삼 번. 책상 위에 필통이 있어요?
แช็กซังวีเอกระเป๋าดินสออยู่บนโต๊ะแต่นะแช็กซังวีเอ
เอาใหม่ฟังใหม่
다시,다 시.
มีกับ
เอาเอาแค่มีกับอยู่อะเอามีกับอยู่ให้รอดก่อนตอนนี้เอาเอามีกับอยู่คำถามถามมีหรืออยู่เอาใหม่นะลองฟังนะ
อ่ะ
예.
ฟังฟังคำลงท้ายดีฟังการผันกริยาข้างหลังดี
다시 삼 번. 책상 위에 필통이 있어요?
มี
ๆมีมีอะไร
มีกระเป๋าดินสออยู่บนโต๊ะไหมคะ
ไม่มีคำว่าอยู่ค่ะมันมันมันจะไม่มีมีกับอยู่
อ๋อ
เดียวกัน
มีกระเป๋าดินสอไหมคะ
มีกระเป๋าดินสอที่ตัวบ่งชี้สถานที่มีกระเป๋าดินสอมีเขียนไม่สวยมีกระเป๋าดินสอที่อะไรคะ
โต๊ะมีกระเป๋าบนโต๊ะมีกระเป๋าดินสอบนโต๊ะ
วี วี ที่อย่าลืมครูบอกตลอดเลยว่าเห็น A ให้แปลด้วยนะในการบ้านครูบอกตลอดเลยตัวบ่งชี้สถานที่อะนะคะ
อ๋อมีกระเป๋าดินสอ มีกระเป๋าดินสอ
มี มีกระเป๋าดินสอที่บนโต๊ะหนังสือแล้วแฉกซังอย่าพูดว่าโต๊ะเฉยๆซังเฉยๆถึงจะแปลว่าโต๊ะแฉกแปลว่าหนังสือนะคะ
บนโต๊ะ ต้องมีหนังสือด้วย อืม ค่ะอาจารย์ถามว่ามีกระเป๋าดินสอที่บนโต๊ะหนังสือ
มี ไหม
ไหม
คำถามนะไหมนะนี่คำถามนะไม่ได้ไปบอกเล่านะอ่ะมีไหมคะ
อ่ะมีค่ะเน
เพราะฉะนั้น่ นี่
เน่ 책상 위에 필통이 있어요.
ถูกต้องค่ะ
사 번. <clears throat> 무엇이 책하고 수첩 사이에 있어요?
다시요.
네, 다시요. 사 번. 무엇이 책하고 수첩 사이에 있어요?
เหมือนไม่รู้ศัพท์นะนี่เรียกว่า
책하 고
첩,
สุช็อป
첩,
สุช็อปแปลว่าสมุดจดสมุดเล่มเล็กๆอะนะ
수첩.
อ่า
คะสมุดแบบเนี้ยสมุดแบบขนาดเท่ามืออะจริงๆซูแปลว่ามือคือสมุดที่มันขนาดไม่เกินหนึ่งมืออะพวกสมุดเล็กๆที่เราพกใส่กระเป๋าเป๋าเสื้อเป๋ากางเกง
네,포 켓 사이
อืม
ได้สมุดพกเล็กๆโน้ตเล็กๆเออค่ะเรียกว่าซูช็อป
เหมือนเป็นสมุดโน้ตสมุดอะไรเรา อืม
수첩.
ซูช็อป
เมื่อกี้มีฮาโกด้วยนะคะเมื่อกี้น่ะใช่ไหม
ใช่เลยสองอันเอาใหม่ฟังคำถามใหม่นะ
예, 다시. 무엇이 책하고 수첩 사이에 있어요?
แชกฮาโกกับอันสมุดนี่แหละไซ
ไซ
ไซ
사이,
ไซเย
사이에.
ไซแปลว่า
ซาอี
กลางท่ามกลางระหว่าง
อ๋อซาอีท่ามกลางระหว่าง
ก็แปลว่าที่
อ๋อ
ระหว่าง ที่ระหว่างอะไรกับอะไรโจทย์ถามว่าอะไรคะ
ที่ระหว่างเอ่อหนังสือกับเอ่อสมุดเนี่ยมีอะไร
ใช่มีหรือเปล่าฟังฟังฟังกิริยาดีๆนะเอาใหม่นะ
예, 다시. 무엇이 책하고 수첩 사이에 있어요?
อยู่ที่
อยู่ที่ประธานคืออะไรคะ
มูออดชีอะไร
แปลว่าประธานคืออะไรนะอะไรอยู่ที่
อะไรอยู่ที่
อะไรอยู่ที่ระหว่าง
ระหว่างหนังสือกับสมุดโน้ต
ถูกต้องค่ะ
อะไรอยู่ที่ระหว่างหนังสือกับสมุดโน้ต
ตอบว่า
เรา เราก็จะตอบว่าเอ่อคาบังงีซาอีเอ
อะไรอะไรระหว่างอะไรกับอะไรอย่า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 เพิ่งรับ
กันนะ
จุดจุด
คาบังงีแชกคาบังงีแชกฮาโก
เจ็บครับ
ซูชอกซาอีเออิซอโย
ถูกต้องค่ะ
가방이,
อุ้ยถูกเฉย
맞아요. 가방이 책하고 수첩 사이에 있어요.
ได้ค่ะ ถูกต้องโอ
อุ๊ยดีใจจังเลยขออนุญาตนะคะขออนุญาตจดแป๊บนึงค่ะอันนี้มันมันเหมือนจะยาว
เคเนาะ กระเป๋าอยู่ที่ระหว่าง ได้ค่ะแต่ยังไงพรุ่งนี้
หนูขอทวนนิดนึงนะคะ
ต้องเอาไปตอบใหม่อยู่แล้วค่ะพรุ่งนี้ยังไงต้องเดี๋ยวครูส่งไปวันนี้ต้องวันนี้ต้องทำใหม่อีกรอบอยู่แล้วเป็นการบ้านนะคะที่เราสอบ
อ่าอ้าวลืมเลยอ่ะเอาใหม่นะคะคาบางงี
가방이
ค่ะคาบางงีปึ๊บอันนี้คาบังละส่วนหนึ่งคาบางงีบางงีแชกแชกฮาโก
책하고
เอ่อซูซูชอก
수첩,
ซูชอกซาอี
ช็อป
수첩.
อ๋อชอบชอบบอใบไม้ใช่ไหมคะชอบ
ผิด ช็อป ผิด
ซาอี เอ
사이에
있어요
있어요.
있어요
네.가 방이
อุ้ยภูมิใจจังเลยถูกเฉยอันเนี้ยโอเคค่ะ
นะ ตั้งสติอยู่ที่กับมีดีๆ แล้วมันจะทุกอย่างจะง่ายขึ้นเนาะฟังดีๆว่าอยู่หรือมี ข้อห้านะคะ
오 번. 연필 왼쪽에 무엇이 있어요?
연필 왼쪽에 무엇이 있어요 ก็คือไม่หนูหนูอันนี้ได้ยินอยู่นะก็เหมือน
아,
แปลว่าอะไรคะแปลแปลให้ครูฟังก่อนแปลว่าอะไรเอ่ย
แบบว่า ยอนพินดินสอ
อันนี้
มันอันนี้มันแปลว่าอยู่ที่นะคะ
อยู่ที่ถูกต้องแต่ลองฟังดูนะอ่ะลองฟัง
연필 왼쪽에 무엇이 있어요?
ลองฟังดูอยู่ไหมใช่ไหมอยู่ที่ไหมโจทย์ถามว่าอะไรใช่อยู่ที่ไหม
있어요
จับแค่있어요ไม่ได้ค่ะเพราะ있어요 있다มีสองความหมายมีกับอยู่ต้องจับโครงสร้าง
เอ้ย เมื่อ
เอาใหม่
เมื่อกี้เหมือน
อยู่หรือมีฟังดีๆนะ
ค่ะ
다시. 연필 왼쪽에 무엇이 있어요?
무엇이 있어요 มี
อืม
มีอะไรมีอะไร
무엇이 มีอะไรถูกต้อง무엇이 있어요มีอะไรเขามีอะไรข้างหน้าก็จะเป็นแค่สถานที่ถูกไหมมีอะไรที่ไหนอ่ะมีอะไรที่ไหนคะ다시
ค่ะ ดินสอ
네, 다시. 연필 왼쪽에 무엇이 있어요?
ข้างขวาของดินสอมีอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ขวาเหรอ ข้างขวาหรือเปล่าเวนจก
โอรึนจก
อันนี้เวนจกนะอันนี้เวนจก
왼 쪽,
อ้าวหนูก็ว่าอยู่หนูนึกว่าแต่โจทย์หลอกเพราะว่าหนูดูข้างขวาของดินสอแล้วมันไม่มีอะไรเลยหนูกำลังจะตอบว่าไม่มีอะไรเลยเบนจกเหรอคะ
왼 쪽,
เวนจกค่ะ
โอ้ยตายแล้วหนูสับสนเบนจกกับโอลึนจกจริงๆค่ะคุณครู
เวนจกเวนจกเนาะ เวนจกเนาะต้องอันนี้เดี๋ยวไปท่องไม่เป็นไรนะอันนี้เดี๋ยวส่งให้ต้อง
왼 쪽,
ค่ะ
ไปทำอีกรอบหนึ่งเนาะไปทำดูลองไปลองไปคัดก็ได้เวนจกโอรึนจกอะไรเงี้ยนะคะลองลองไป
왼 쪽.
หนูหนูก็
ฝึกแต่งประโยคเวนจกโอรึนจกอะไรพวกนี้อันนี้ต้องท่องนะเวนจกโอรึนจกอันนี้ใช้บ่อยนะคะระวังสับสนนะเวนจกโอรึนจกอันนี้อันนี้ซ้ายขวานะเวนจกซ้ายนะโอรึนจกขวานะระวังดีๆอันนี้โจทย์ถามเวนจกนะสรุปโจทย์ข้อนี้แปลว่าอะไรคะ
แปลว่ามีอะไรอยู่ทางด้านซ้ายของดินสอค่ะ
ต้องซ้ายนะอยู่ที่ซ้ายนะคะซ้ายดินสอนะซ้ายของดินสอดูรูปนะอ่ะอะไรอยู่ที่ทางซ้ายของดินสอ
ค่ะ หนูก็จะบอกว่าหนูเอาซูช็อปแล้วกันซูช็อป
อ่ะ
ซูช็อปอ่าซูช็อปบี้ซูช็อปบียอนยอนพิน เวนยอนพินยอนพินเลเวนจกเอ้ยยอนพินเลไม่ได้สิ
อืม แต่ดูนะโจทย์ว่ามีอะไร
ยอน
มีอะไรที่ข้างซ้ายของดินสอ เขาไม่ได้ถามว่าอะไรอยู่ที่ข้างซ้ายนะ แยกระหว่างมีกับอยู่
อ๋อ
เขาถามมีอะไรที่ข้างซ้ายของดินสอ
อย่างงั้น อย่างนั้นหนูตอบไปเลยหนูก็จะตอบไปบอกว่า
พูดถึง เรา ก็ มูออดเป็นคำตอบเราก็ได้แล้ว
<laughs> ค่ะอันนี้มันมันไม่ได้ยากเหมือนอะไรที่ว่าอยู่ทางซ้ายทางขวาเนาะเขาแค่ถามว่ามีอะไรอยู่ทางทางซ้ายของดินสอเนี่ยเราก็ตอบไปเลยสิว่ามีอะไรเราจะไปอันนั้นเยอะทำไมใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ มีอะไรถ้าเราจะลอกโจทย์เราก็ลอกมาเราก็แค่เปลี่ยนมูออดให้เป็นคำตอบมันก็ได้แล้วนะนะ
เราก็ต้อง อ่า มันก็จะบอกว่าชูสอบบี้อิโซโย
수첩이 있어요 ก็ได้นะคะ ก็คือมีสมุดแค่นี้ หรือเราจะเต็มลอกทั้งประโยคมาก็ได้ ก็จะเป็น
연 필 왼 쪽 에 수첩이 있어요.
연 필 왼 쪽에 ลอกโจทย์ก็ได้ ไม่ลอกก็ได้ ถ้าเราจะตอบแค่เขาถามมีอะไร
ยอนพี
เราตอบมีสมุดจบแล้ว หรือมีสมุดที่ข้างซ้ายของดินสอก็ได้นะคะ สถานที่ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เขาถามมีอะไรก็ต้องตอบมีอะไร โอเคไหมนะคะอ่ะอันนี้อันนี้พอโอเคไหมนะคะอ่ะ
อืม อุ้ยวันนี้สนุกมากเลยอ่ะเอาอีกค่ะ
<laughs>